ครับตัวนี้คือ durometer นะครับ Shore-A นะฮะ ยี่ห้อ desik นะฮะของเยอรมันนะครับอันนี้ในชุดก็จะมีคู่มือการใช้งาน นะครับใบ certificate นะครับแล้วก็ ก้อน standard นะครับเอาไว้สำหรับสอบเทียบนะครับยี่สิบห้ากับเจ็ดสิบห้า Shore-A นะครับ มาให้ด้วยนะครับตัวนี้จะมีรูกดอยู่นะครับคือเวลาเรากดเข้าไปในรูเนี่ยมันก็จะให้ค่าตามนี้นะครับ เป็นตัวเช็คนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าปัดของตัวเครื่องนะครับแบ่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อยนั่นเองถ้าเกิดสุดเข็มนะครับสิบ ยี่สิบเรียงไปนะครับค่าของ Shore-A ก็จะอยู่สิบถึงเก้าสิบนะให้อยู่ในช่วงนี้นะครับถ้าแข็งกว่าเก้าสิบก็ต้องเปลี่ยนเป็น Shore อื่นนะครับเป็น Shore D นะครับถ้าอ่อนกว่าสิบก็เปลี่ยนเป็น Shore C นะฮะ ทีนี้สองเข็มเนี่ยการทำงานอย่างไรนะครับเข็มหนึ่งเนี่ยเป็นสีดำ เข็มสองเนี่ยเป็นเข็มพีค่าหรือโฮค่าไว้นะครับการใช้งานตัวนี้เราต้องบิดมาชนกับสีดำนะครับเวลาเรากดชิ้นงานไปแล้วเนี่ยมันจะตามกันไปนะแล้วเราปล่อยมาเข็มดำจะกลับมาที่ศูนย์นะครับเข็มนี้เป็นตัวที่เราอ่านค่านะครับว่ายางของเราเนี่ยแข็งที่เท่าไหร่นะครับ เป็นต้นนะครับการที่เราจะใช้ใหม่เราก็คือเราก็ต้องหมุนหน้าปัดตัวนี้กลับมาที่เดิมนั่นเองแล้วก็กด นะฮะ เป็นแบบนี้อ่านค่าที่เข็มแดงนะครับ นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ลองดู กดนะครับ เข้าไปในรูที่ยี่สิบห้า นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก่อนนะครับ หมุนกลับไป ครับแล้วก็ลองจิ้มมาที่ รูเจ็ดสิบห้า นะฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้การใช้งานง่ายๆแค่นี้เองนะครับส่วนตัว ด้านบนเนี่ยเอาไว้สำหรับ หมุนปรับค่านะครับแต่นี้ยังไม่ต้องยุ่งกับเขานะครับหรือว่า ยึดกับ stand นั่นเองมี stand คันโยกเพิ่มนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวคลายแล้วก็หมุนหน้าปัดได้ หน้าปัดนี้จะหมุนได้นะครับเห็นไหมฮะ คลายแล้วก็ปรับมาที่ตำแหน่งศูนย์แล้วก็ล็อกตัวนี้นะครับ การใช้งานง่ายมีเท่านี้นี่เอง